ครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับ เรามาส่งงานชุดดนตรีนะครับ สิบสองคูณสิบสอง นะครับ ข้างละหกใบนะครับ เบสหกกลางหกต่อข้างนะครับ ผมก็อันนี้เป็นคลิปน้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวตามไปฟังเสียงนะครับ ตั้งแต่ที่เรา test เสียงตั้งแต่กลางวันนะครับ เริ่มตั้งนะครับ มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ผมจนแสดงเสร็จนะครับ เลิกงานนะครับ มาติดตามชมนะแดนเซอร์สวยๆนะครับ วันนี้ก็จุ๊บอินเตอร์ก็ออกงานบ้านลูกค้านะครับ แล้วก็จัดส่งให้ลูกค้าได้ชมนะครับ ผมติดตามชมเลยครับผม
ครับตอนนี้ก็ มาจะเป็นระบบเครื่องปรุงนี้จะเป็นระบบเครื่องปรุงเต็มนิดนึงนะครับถ้าลูกค้าไปซื้อเล่นอาจจะยังไม่ได้เต็มแบบนี้แต่นี้เราแบบรับงานนะเราใช้ทั้ง ดี โฟร์ นะครับต้องใช้กองนอกนะครับผม นี่ครับเอฟเฟกต์นอกนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าว่าจะให้ทำแบบไหนนะครับผม อันนี้เป็นชุดเครื่องปรุงที่เราเล่นของเราวันนี้เป็นชุดหกคูณหกนะครับตอนนี้ก็กำลังตั้งตู้อยู่นี่มีแดนเซอร์นะครับ สิบหกชีวิตนะแดนเซอร์แล้วก็นักร้องอีกสามนะครับตอนนี้ก็อยู่ช่วง test เสียงนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังขึ้นตู้ นะอันนี้เราพามาให้ชมว่าเบื้องหลัง ตู้ก็จะเป็น ตู้ line array นะครับ Storm นะครับผม นี่ครับกำลังแขวนอยู่นะครับตู้ line array แล้วก็นี่จะเป็นตู้เบสกระแทกข้างหกใบนะตัวนี้ก็เป็นงานแต่งของลูกค้านะครับของเจ้านี้เลยเป็นงานแต่งลูกนะผมก็มาช่วยเอาเอาดนตรีมาช่วยนะผมก็ เบสหกใบก็จะเป็น Storm ของเรานะ line array เป็น Storm นะครับ Storm ยัง โอเคเดี๋ยวพามาชมนะครับจะมีตู้มอนิเตอร์นะครับตู้มอนิเตอร์หน้าเวทีอีกสี่ใบนะครับ นี่ครับ นี่ครับตู้มอนิเตอร์ มอนิเตอร์มีไว้ทำไมไว้ให้นักร้องได้ยินนะครับเพราะว่าเวลาตู้ซ้ายขวาเนี่ยมันออกไปที่โต๊ะจีนอย่างเงี้ย เราจะไม่ได้ยินเสียงนักร้องจะไม่ได้ยินเสียงนักร้องจะร้องเพี้ยนก็มีไฟมีอะไรนิดหน่อยนะครับผมก็เครื่องเสียงเนี่ยผมให้ดูคร่าวๆนะว่า ถ้าลูกค้าอยากมีงบเซตหกคูณหกแบบเนี้ยเนี่ยครับ กลางแขวนหกเบสหกนะครับต้องมีอะไรบ้างนะครับผมเนี่ยก็จะออกงานระดับนี้ได้เลยนะครับโต๊ะก็ประมาณ ร้อยตัวสบายๆนะครับข้างละหกนะ แต่ลูกค้างบน้อยจะข้างละสี่ก่อนก็ได้นะครับเราทำให้ได้ step นะแต่ลูกค้าแต่ละท่านไม่เหมือนกันอย่างชุดนี้คร่าวๆอันนี้มันพวก ดี โฟร์ พวกอะไรหลายเรื่องเลยนะครับผม อย่างชุดนี้ก็น่าจะ <laughs> พอสมควรนะครับอันนี้เราต้องมาคุยกันอย่างตอนเนี้ย ผมใช้ power channel ละสองโดยที่ไม่ต้องลากนะเพราะดนตรีไม่ต้องไปลากเยอะนะครับ ตอนนี้ผมใช้ สี่พัน วัตต์ทั้งหมดสามตัวครับเบสนะ ข้างละสองนะครับสองนะครับเบสซ้ายเบสซ้ายนะครับเนี่ยมันจะแยกกันนะอันนี้ สี่ เค ตัวใหม่นะเรา test ทั้งตัวใหม่ตัวเก่านะครับผมนี่ครับ นี่ ตัวนี้ก็ เบสข้างละสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองใบพอดีนะครับข้างละหกกลางเราก็ใช้ หนึ่งจุดหก เค นะครับ สามตัวนะครับ แล้วก็มีมอนิเตอร์อีกหนึ่งตัวนะครับ ชุดไมค์ลอยชุดปลั๊กไฟของเราก็นี่วันนี้ใช้ cross ดิจิตอลด้วย ใช้ ดี บี เอ็กซ์ พี เอ ทู นะแล้วก็มี อี คิว มาคัดมอนิเตอร์ด้วยนะครับ mix ก็จะตัวนี้จะเป็น mix อันเลนนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ เบื้องหลังนะครับก่อนที่เราจะ ติดตั้งเสร็จจากฟังจากต้นคลิปไปแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้เราฟังจากต้นคลิปไปแล้ว อันนี้พามาดูเบื้องหลังก็สายต่อเนี่ยครับ เราทำเป็นเซตละสอง สองหมดเลยนะครับอันนี้เป็นแขวน line array ของเรานะครับ อ่าทางนู้นก็จะขึ้นอีกพวงแล้วก็จะเสร็จครบงานแล้ว มันก็จะจบสวยแบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปชมนะครับ ตอนเล่นงานนะครับอันนี้แดนเซอร์กำลังแต่งตัวอยู่แดนเซอร์มาแล้วหนึ่งชุดนะเดี๋ยวเราล็อกร้องมานะครับเราก็จะมี อ่านี่ข้างหน้าบนเวทีเนาะจะมีเสียงมอนิเตอร์นะตอนเราร้องตอนอะไรนะครับให้นักร้องได้ยินแล้วก็จะมีจอ มีจอให้นักร้องดูด้วยแต่นักร้องส่วนใหญ่จะไม่ดูนะเพราะนักร้องส่วนใหญ่จะเป็นมืออาชีพกันเนี่ยประมาณนี้ไฟพัดไฟอะไรก็เนี่ยครับคาราโอเกะเนาะอันนี้ยังไม่ได้เล่นสดนะครับ เป็นเล่นคอมนะครับผม นี่ก็ขึ้นไป สายก็จะพ่วงกันไปนี่ครับฝั่งนี้สีแดงฝั่งนู้นสีน้ำเงินนะผมแยกสายอย่างชัดเจนเวลาเดินก็จะง่ายนะครับ ประมาณนี้เลยอ่าไปฟังนะครับการร้องการเล่นกันนะครับตอนกลางคืนนะครับใครมีงบนะครับอยากได้ ถ้าเซ็ต ครั้งละหกรับเท่าไหร่วะ <laughs> ครั้งละหกน่าจะมีสักสองแสนเนาะ สองแสนกว่านะถ้าแขวนแบบนี้นะ อาจจะมาสองแสนกว่าเนาะตอนนี้ลูกค้าต้องมาดูรายละเอียดอาจจะเอาข้างละสี่ก่อนนะครับข้างละสี่มันจะเป็นแปดคูณแปดอันนี้จะเป็นสิบสองคูณสิบสองนะหรือใครจะสิบหกคูณสิบหกก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่งบลูกค้าเลย น่าจะสองแสนกว่าเนาะถ้าถ้าจะเอาแบบนี้เนาะต้องมีสองแสนกว่าก็มาคุยรายละเอียดกันนะครับว่าอยากได้อะไรแบบไหนครบจัดเต็มเวทีนะครับไฟพาแบบนี้ผมจัดให้ได้ครบทุกอย่างนะครับผมก็แล้วแต่ลูกค้าเลย เดี๋ยวมาชมแสงสีเสียงตอนกลางคืนกันต่อนะครับผมประมาณนี้พาให้ดูหลังร้าน การติดตั้งดูแดนเซอร์หน่อย ดูดูปลาคาร์ฟแดนเซอร์หน่อยนี่ไงมีมังกรด้วยไงโอ้โหแน่นอนจริงๆนะครับผมเดี๋ยวมาชมกัน
กับทีมงานคลาสสิกแดนเซอร์แล้วกันนะคะ กับน้องๆแดนเซอร์สาวสวยในชุดแรกแล้วกันกับทีมงานคลาสสิกแดนเซอร์แล้วกันนะคะ เชิญพบเลยกับทีมงานน้องๆแดนเซอร์สาวสวยในทีมแรกกับทีมงานคลาสสิกแดนเซอร์แล้วกันนะคะ สายกันต่อกับแดนเซอร์สาวสวยจากนครปฐมทีมงานลัคกี้แดนจ้า วันนี้ท่านเจ้าภาพของเราขนสาวๆมาให้ด้วยกันสองทีมกันเลยทีเดียวนะคะ
ไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับตานอนครั้งใด ยังส่งใจ ไปหา ทุกที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ เปี่ยมล้นคำปีเธอจ้าเธอฟังให้ดี รักที่มีให้เธอผู้ เดียว จะสักกี่ปี จะรอรอพี่จนหมดลม จะรอความรักมาชื่นชม รอแม้นานนมก็ยังแน่น เหนียวไม่เคยสนใจ ชายอื่นคนไหนไม่แลเลี้ยวรักแต่พี่ได้ใจเด็ดเดียวรักคนเดียว น้อง จึงต้องรอ มองไม่พอยังจ่อให้ฟังคุยเก่งจังดังโฆษณา ที่นั่นก็ดีที่นี่ก็งามอุตส่าห์เดินตามเลี้ยงน้ำแฟนตา ของยี่ห้อไวไฟ ผมใช้ประจำทำมา วันแรกก็จะโดนซะแล้วตายแล้วตายแล้วอะไรกัน วันแรกก็จะโดนซะแล้วตาย แล้วอะไรกันวะ เฮ้ ตอนแรกก็ยังนั่งไกล ได้ใจ ขยับเข้ามา คุยว่าร้อยผู้ช่วยคนนั้นมือแม่ว่าข้างเอวเรียวอา มาพูดเสียเสียวเกี่ยวกับโรงแรมอุตส่าห์ก็แอมและแม่ยังลอยหน้า เจอวันแรกจะรู้ เจอเจอ โอ้ยอะไรกันอ่ะมาวันแรกก็จะโดนซะแล้วตายแล้วตายแล้วอะไรกัน เอาแรกก็จะโดน อายตอนหัวน้ำผู้สาวสั่งบอยยังอายตอนหัวน้ำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้เห็นน้อ อ๋อ ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมหงสีเย็นน้อน้องเห็นแล้วยังหัวรอหงสีเย็นน้อน้องเห็นแล้วยังหัวรอโอ้พอคุณรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบอ๋อ ละนา โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ โอ้ ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ
មិនថាបបាយ៉ាងណាមិនគឺកាន់រមិនចាស់ទុំជីថាអើយជឿតាមនឹងឲ្យមានកំណត់នឹកចេះរស់ស៊ីវ័យរុនប្រុសស្រីវ័យរុនហើយសប្ងៃមានមอเตอร์ไซค์ไว้หรือเปล่า គ្នាទៀងតាមជួវាមានតាមទាចាប់ទុក្រិនគ្នានឹងវេលាកណងថាខ្លាញ់កូនខ្លាំងយូមិនឃើញជីថាពីតោភឹកត្រាតាមខាឡាខាងเราយំជ្រោមិនណាត្រែគ្រូត្រែខោមានតាំងកំបងកោខូចមនុស្សខូចគ្នា จัดให้กับวัยรุ่นกันแล้วกันนะครับผมนะวอนวัยรุ่นนะครับ เซอ โมเทียมนึงอยากรอมันพาป่าบาอย่างนามันคุยกันระเบิดจ้าตุ้มจีทาอ้อยชื่อตาเกินอ้อยเมียนกำเนิดเกินเจ๊รัวสีวัยรุ่นปลอสไรทำไมสักไงเมียนมอเตอร์ไซค์จีรัวแต่เนียเวเมียนต้องจูเวเมียนต้องจีปรับตุกเรื่องเนียดังเลียกระดังทางแหวนโคนคลังอยู่มันเคยจีทางเวียนต่อเพอตราตามศาลาข้างเรายมเตราเป็นลาแรกลูกแรกเขาเวียนต้องกระป๋องกาวโคจมันนึกโอจะดีโอ้ เฮ้ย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  เซ่ วันไม่รู้กันครับผมนะช่วงนี้ พาไปกัมพูชาหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ
ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอิดอายในเด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นซื้ออายเบาๆในเด้อยามเธอมีแหง
จะมาเงินหนาหน้าตากะลอบัลลังก์พวังใจนั่งวันแค่บางวันเดินงานของโอยมันก็เล็กแก กันไอ้วันหนาหน้าตาบ่พันมันหลังบ่ใหญ่บ่มีอย่างเฮโรใจคือกับจะมาพวกเขามาแต่ง เมื่อแล้วนี่หลักเขาสิปันชักทำการแสดงกีตาร์จะจนสอดแจ้งคิดแล้วจังแม่นแสลงใจ แซ่บดีมีแห้งแซ่บแดงมีเฮียลืมไม่ได้ได้คือสวรรค์ทำได้เออแน่แน่เด้อยังเธอมีแห้ง
คิดฮอดอายในเด้อยามเธอสีกันกับเขา
กับใครอ่ะ
ให้คิดฮอดแฟนเก่า ที่เคยสีเศร้าสีแล
โอ้โหไม่ต้องทำอะไรกันเลยทีเดียว
เอิ้นอายในเด้อยามเธอคนสวรรค์น้ำเขา เอิ้นซื้ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา เชื่อมึงไปทางไหนกัน ไม่ได้ปรึกษากันเลย
ที่ทอดไอ้เด้อเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล
เอิ้นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา
เอ้ยเสียไอ้เบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง
สบังนานาตาบลอบันลังเข้าบังใจนกมันเนื้อบางบางคือดูเข้าในกำเล็กไป คือในบนานาตาบลอบันลังพ่อใหญ่ที่มียังให้เราใจคือผู้สาวใจ
เธอต้องประกาศดังนี้สิ่งที่พี่ต้องการจ้ะเฮ้ยถึงจ้ะถึงจ้ะถึงจ้ะจ้ะจ้ะ เอาตุกจ้าตุกจ้าตุกจ้าจ้าจ้าเออไงมาได้คนข้าต่างต่างมันมาพังต่างมันบ่หักโอ้โหเราไม่ถูกเลยกูจะดูใครวะเนี่ย จะดูจะดูคนหรือจะดูคนข้างบ้าน เออ จ้า มึนเต๊บเลยทีนี้ ร้องเพลงไม่ถูกเลย สามชาติย้อนยุค
สี่แยกบางโพ
จากบางโพไม่เจตนาที่บ้านฉันเลยไม่โกกลับมาแล้วไม่ทราบบางโพ มันโก
หมดหรือยังคะพี่ชายคะ โอ้โห โอ้ คิดถึงบางโพ ไอ้ เชิญเฮ้ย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 
อะไรซิ
มาแล้วเขาเดินมาแล้วโอ้ย
อะไรมาอุ้มกูนี่มั้ง
เดินมาหน่อยได้ไหมอะช่วงนี้ หอยเป็นตะคริวมากเลย คิดถึงพี่ตอนที่ซอยเสด็จคิดถึงพี่นิมที่อยู่ข้างบ้านปวดที่ใจไปแล้วค่ะลองทำอย่างนั้น
มึงให้มันยัดนมด้วยนะ เอามันยัดนมนะ
สีกูยัดมันได้ไหม จากว่าพ่อไม่ใช่เอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ชายด้วยนะคะ มันก็จริงจริง โอ้ย เขายังไม่กลับเฮ้ยเขายังไม่กลับ
อยู่บางไทรก็จะกลับบางโพ อยู่บางนอกก็จะกลับบางโพอยู่บางโพก็จะกลับบางโพ
เขาเป็นอะไรกัน
<laughs>
อะไรกัดจิบเจ๊เขาหรือเปล่า เสียงดีมากเลยแลกกันได้ไหม เยอะเยอะเยอะเจ๊ไม่เป็นไรจ้ะ
นี่ยังไม่ได้กินข้าวเพียวเลย
ขับรถไกล
ไม่ต้องกลัวหรอกไม่มีตำรวจ
เงินรางวัลจากท่านอบตมีนะครับ
เห็นคนคนนี้มันชื่ออีเมหอยใหญ่
สองพันบาทนะครับ ให้เราไปจัด
น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไว้กินเที่ยว
ให้เราไปจัด
ออกเที่ยวที่ไหนไม่มีใครเจ้าแค่ตัวเดียว
แดนเซอร์นะครับสองพัน บาท นี่สนับสนุนจากท่านอบตมีนะครับ
เอาละคนนี้นิสัยคนใหญ่มาเชียวสักเที่ยวไปแล้วมันก็เริ่มเต้นแล้ว มามามา ฉันนี่รู้มา มามามา ฉันนี่มาเธอ มามามา ฉันนี่หรือมา มามามา ฉันนี่มาเจอ เร็วเร็วแล้ววังกาเร็วเร็วแล้ววังกาฉันนี่จ้าฉันนี่จ้าออกมา เร็วเร็วแล้ววังกาเร็วเร็วแล้ววังกาฉันนี่นะจะมามา เร็วเร็วแล้ววังกาเร็วเร็วแล้ววังกาฉันนี่จ้าฉันนี่จ้าออกมา เร็วเร็วแล้ววังกาเร็วเร็วแล้ววังกาฉันนี่นะจะมามา
ครับวันนี้ก็สรุปประมาณนี้เนาะครับผมสำหรับชุดเครื่องเสียงนะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับ บอกจุ๊บอินเตอร์นะครับ จุ๊บจัดให้ทั้งเวทีนะครับ ดนตรีนะครับ เครื่องไฟภาพยนตร์นะครับ เราก็ อาชีพเก่าเราเลยนะครับ วงดนตรีนะครับ ผมก็พอหอมปากหอมคอนะครับ กับ ชุดหกคูณหกข้างละหกนะครับ จะเป็น สิบสองคูณสิบสอง นะครับ ชุดนี้ก็ ทำตามงบลูกค้าได้นะครับ อยากได้แบบไหนนะครับ ลองโทรเข้ามาคุยมาปรึกษาสอบถามกันได้นะครับ ทีมงานมืออาชีพนะครับวันนี้ก็จุ๊บอินเตอร์นะครับ ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ชุดวงดนตรีนะมีอัปเดตแบบไหน เดี๋ยวจะพามาชมนะครับผมวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามนะครับ อยากได้แบบไหนจัดได้เลยนะครับสี่คูณสี่ แปดคูณแปด อันอย่างตัวนี้ สิบสองคูณสิบสอง นะครับ มีงบเท่าไหร่นะลองโทรมาคุยกันอยากได้อะไร ตู้แขวนตู้ไม่แขวนเราจัดให้จุ๊บอินเตอร์นะครับผมวันนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดี เอฟ อี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดติดตามกดรับชมนะครับผมวันนี้ขอบพระคุณครับ